ครับสวัสดี วันนี้มาที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลน อ่าวคุ้งกระเบนครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านใน ครับผมไป ศูนย์การเรียนรู้ การศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบนทุกอย่างก็จะเป็นการเรียนรู้หมดนะฮะ อย่างเช่นต้นนี้นะฮะ มันเป็นต้นอะไรเขาก็จะบอกไว้นี่เตยทะเล ลักษณะเป็นไม้ยืนต้นสูง 4-8 เมตรลำต้นตั้งตรงเอ็นชูยอดเนี่ย เขาก็จะบอกเป็นศึกษา สถานที่อ่ะไปลองไปดูกัน ครับผมเรามาที่อ่าวคุ้งกระเบนครับการศึกษาแหล่งธรรมชาติคุ้งกระเบน สถานที่ใดที่มี การเรียนรู้ก็จะ มีการค้าขายท่องเที่ยวนะ นี่ครับจันทบุรี สุขทุกวันที่จันทบุรีฮะ นี่ครับ อ๋อมีเสื้อชุดเราก็ มาด้วยชุดนี้นะครับผม วันสงกรานต์14นะ14อ๋อน้ำสำรอง ครับผม นี่ฮะ มีศูนย์การศึกษาธรรมชาติศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบนนะครับ นี่ครับผมพากันมาชมวันนี้วันสงกรานต์พอดี14นะฮะ เมษา 2566ครับผม ก็ไม่ไกลครับตรงนี้เป็นแหล่งที่อำเภอท่าใหม่นะฮะ อันนี้เป็นจุดคัดกรองครับผม โควิดก็เริ่มคลี่คลายลง อาจจะถ่ายภาพก็ถ่ายนะคนที่จะถ่ายอ่ะเราถ่ายวิดีโออย่างเดียว ครับผม ถ่ายได้แวะถ่ายได้อันนี้เป็น ทุกอย่างกลายเป็นการเรียนรู้นะครับผม ผมจะให้ดูอันนี้เขาก็บอกว่า อันนี้เขาจะมี QR code ด้วยนะฮะเป็นโกงกลางใบเล็กนี่ภาษาอังกฤษบอก อันนี้โกงกลางใบเล็กจะเป็นแบบนี้นะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นโปรงแดง ครับผม อันนี้ต้นอะไรเนี่ยอ้าว เอ้ยอันนี้ต้น ฝาดดอกขาวนี่ฮะเขาก็จะบอก คำว่าศูนย์เรียนรู้นั่นต้องเรียนรู้ทุกอย่างเลย ก็ห้ามรถจอดตลอดแนวนะครับงานป่าไม้ศูนย์ ผมจะพามาดูนะรู้สึกเย็นนะเย็น แม้ว่าจะช่วง เที่ยงกว่าๆแต่อากาศเย็น ทุกอย่างเป็นการเรียนรู้นะฮะเราจะลองมาดู กัน ตรงนี้ ในระเบียบการใช้ศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบน 1ห้ามนำยานพาหนะ เข้าไป2ห้ามก่อไฟเพื่อการใดๆ3ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เข้าไป4ห้ามการทำใดๆเป็นการเสื่อมเสียศีลธรรมและวัฒนธรรมอันดีงาม5ห้ามขีดเขียนและทำลายพันไม้ ตลอดจนทรัพย์สินของทางราชการ6ห้ามทำเป็นเล่นการพนันและพกพาอาวุธ นี่จะมีผังอย่างนี้เลยนะครับ แผนที่สะพานเดินทางสาธารณธรรมชาติป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบน1 2 3 4เนี่ยบ่อเลี้ยงกุ้ง นี่ครับ เนี่ยนี่ก็จะเป็นศาลาที่1จุดกำเนิดอ่าวคุ้งกระเบน เมื่อประมาณ 435 ถึง 345 ล้านปีก่อนในยุค ไซ อะไรซูเรียนดีโวเนียน เขาคุ้งกระเบนหรือเขาเทือกเขา อัมพวาเคยเป็นเกาะกลางทะเลมาก่อนในเวลาต่อมา เมื่อเขาทั้งสองเกิดการผุกร่อนธรรมชาติ โดยความร้อนของแสงอาทิตย์กระแสลมและการกัดเซาะของน้ำฝน เป็นเศษหินน้อยใหญ่ถูกพัดพา ลงมาทับถมบริเวณเชิงผาระหว่างเทือกเขาเป็นจำนวนมากประกอบฤดู มรสุมคลื่นลมจัดกระแสน้ำ ซึ่งมีทิศทางจากเขาบ่อเตย ปลายเทือกเขาอัมพวาไปทางคุ้งกระเบนได้พัดพาตะกอนทรายไปทับถม หนูบันทึกภาพพี่ก็ได้นะ มีมือกล้องมาด้วยนะฮะติดตามมา ลักษณะทางธรณีเช่นนี้เรียกว่าสันดอนเชื่อมเกาะ ปิดอ่าวคุ้งกระเบนจากทะเลหลวงกลายเป็นห้วงทะเลปิดมีรูปร่างคล้ายปลากระเบน เมื่อน้ำทะเลค่อยๆลดระดับลงเริ่มจากประมาณ 1,500 ปีที่ผ่านมา พื้นที่อ่าวคุ้งกระเบนในปัจจุบันซึ่งเป็น คุ้งน้ำรูปรีการขึ้นลงของกระแสน้ำได้พัดพาตะกอนดินเลนซึ่งมีขนาดเล็ก เนี่ยเป็นอย่างนี้นะฮะ เนี่ยมีหอยด้วยนะฮะ เล็ก และเบากว่าตะกอนทรายทับถมตามขอบอ่าวคุ้งกระเบนเป็นยาวบริเวณ ก้นอ่าวมีตะกอน ดินเลนทับมากกว่าบริเวณนี้ด้วยเหตุนี้ ก้นอ่าวจะมี สังคม พืชป่าชายเลนที่สมบูรณ์ส่วนตรงท่านยืนอยู่นี่มีการสะสมตะกอนดินเลนน้อยสังคมพืชป่าชายเลนในบริเวณนี้จึงไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรสังคม พืชส่วนใหญ่เป็นไม้ฝาดไม้แสมและลำพูทะเล ทุกครั้งเลย <laughs> สองข้างทางอย่างนี้นะครับ สองข้างทาง อันนี้ก็ นี่ฮะ หลายล้านปีนะครับ เอาก็เย็นนี่ครับ นะอยากจะเข้ากล่องอีกแล้วอ่ะ เนี่ยก็ ดู มันมีหอยมีชีวิตเหรอเนี่ยนี่ปูเห็นปู ปูนี่ มีปูเลยนะฮะ นะครับผม มีปูด้วย นี่ ปูทะเลนี่ ครับผม นี่ไงปึ๊บ นี่ก็ไม้กงกลางมาไอ้ โปรงแดง อันนี้โปรงแดง ต้นนี้โปรงแดง นี่ฮะโปรงแดงเป็นแบบนี้ โปรงแดงมันจะขนาดสูง7 ถึง 15 เมตรลำต้น เนี่ยโปรงแดงก็จะมีอธิบายเลย เสร็จแล้วปุ๊บ ก็มาสีงาม สีงาม ต้นนี้ตกนะ นี่อันนี้โปรงแดง เป็นเส้นทางเดินทางเดิมทางเดียวนะฮะ เดินทางเดียวกลับทางเดียวดู เย็นดิ แต่เหงื่อออกอ่ะเย็นยังไงไม่รู้
แต่มันเย็นมันแบบว่ามันเย็นแบบ
ใช่ ครับ อันนี้แปลงทดลอง การทดแทนของสังคมพืช พื้นที่ลงบริเวณนี้ปล่อยให้มีการสืบพันธุ์ทดแทน ตามธรรมชาติของต้นไม้ เพื่อเป็นการทดลองว่ามีพันธุ์ไม้ชนิดใดบ้างสามารถขึ้นและเจริญเติบโตต่อไป เนี่ยมีปลาด้วยเนี่ยปลาตีนเห็นไหมปลาที่มีตีนเนี่ยมี อันนี้นะครับมันมีกุ้ง มี หอยด้วยนะฮะแล้วก็ มีปูด้วย มีธรรมชาติ อันนี้ฮะสาระที่สอง ตอแสม ป่าชายเลนคืออะไรป่าชายเลนคือสังคมพืชและสิ่งมีชีวิตต่างๆที่เกิดในภูมิประเทศเขตร้อนชื้น เนี่ยมันชื้นไง บริเวณชายฝั่งทะเลซึ่งมีดินเลนและทะเลน้ำท่วม ถึง ได้กับไม้โกงกาง นอกจากป่าสัก ทับหน้าป่าชายเลน นะครับศาลาตอสแม เดี๋ยว EP1 ตัดสัก13นาทีนะ ใน9นาทีเราจะตัดแล้วก็ มาดูกันเรื่อยๆอันนี้จะเป็นโกงกลางนะ เพราะคำว่าโกงกลางสันนิษฐานยังคิดเองนะมันกลางออกนะ แต่มันก็โกงนะ กิ่งมันโกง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 นะฮะ ผมเดาเองนะครับ <laughs> อันนี้ศึกษาแบบเรียนรู้เองแบบมหากรุง Channel นะฮะ มหากรุง Channel เขาว่า
ถ่ายรูปยังไม่ได้ถ่าย
ก็เนี่ยอะไร ฮะ ถ่ายสวยดีว่าจังไง เดี๋ยวสักพักหนึ่ง9นาที เอาแค่นี้ก่อนเราบันทึกภาพนิ่งก่อนนะครับ